บอกเลยว่า confirm ที่เดียวเลยว่าจะใส่ final ไม่เปลี่ยนใจด้วย ให้ทุกคนรอดูนะวัน final นะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจทำให้มากๆเลย แล้ววีนาก็อยากใส่มาก
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับทางด้านของวีนาปวีนาซิงห์มิสยูนิเวิร์สสระบุรีปี 2025 นะคะซึ่งก็ถือได้ว่าเธอนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งเลยในการประกวด Missuniversethailand ปี 2025 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม โดยปีนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นปีที่ 4 แล้วที่เธอเนี่ยได้มีการกลับมา Road to ประกวด Miss Universe Thailand อีกครั้งนะคะซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนางงามค่ะคุณผู้ชมต่างก็ส่งกำลังใจเชียร์เธอกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมค่ะและในรอบ Preliminary ที่ผ่านมานะคะก็เรียกได้ว่าทางด้านของวีนาเนี่ยไม่ทำให้แฟนๆนางงามได้ผิดหวังกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นรอบชุดว่ายน้ำนะคะที่ทางด้านของวีนาเนี่ยเดินแบบสับเอามากๆเลยทีเดียวและยิ่งไปกว่านั้นนะคะรอบชุดราตรีค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสวยสะกดทุกสายตาเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมโดยทำเอาเพจดังต่างๆเนี่ยต่างก็พูดถึงวีนากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงทางด้านของเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บนะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงวีนาละค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยมีข้อความว่า Miss Universe Thailand 2025 Preliminary Best in Evening Gown นะคะก็คือวีนาปวีนาซิงห์ MUT สระบุรีนั่นเองค่ะซึ่งวีนากับชุดราตรีเนี่ยพูดได้เต็มปากว่านี่คือไม้เด็ดของวีนานะคะเดินออกมามีความแพงสวยสง่าและทรงพลังมากชุดราตรีชุดนี้เนี่ยคือส่งนางงามสุดๆแมทกับลุคผมแสกกลางดำคลับยาวสยายตอนวีนาเดินออกมาเนี่ยเหมือนพระนางที่ค่อยๆเดินออกมาจากท้องพระโรงจนตะโกนออกมาว่านี่คือควีนนะคะซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนางงามค่ะคุณผู้ชมได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยบางก็บอกว่าปกติเนี่ยไม่ได้เชียร์นางไม่ได้ชอบครั้งแรกมาหุ่นยังย้วยอยู่พอวันนี้หุ่นเข้าที่ดูสวยเลยก้นดูแน่นขึ้นนะคะหุ่นดีขึ้นเดินออกมายอมรับว่าสวยจริงระหงมากไม่ได้ชอบวีนานะแต่ชุดนี้เนี่ยเข้ากับวีนามากกว่าทุกชุดที่ประกวดมาเลยคิดว่าประกวด MU แล้วด้วยซ้ำคือต้องยอมรับว่าสวยมากจนละสายตาไม่ได้ทีเดียวยอมครับคีโอพัตรามากจริงนี่เชียร์แพลแต่ราตรีให้วีนาเหมาะมากวีนาต้องแบบนี้แหละคีโอพัตรามากลูกสาว2 ขวบเห็นชุดวีนาแล้วถามว่าพี่เขาเป็นเจ้าหญิงหรอคะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะรวมไปถึงแฟนๆนางงามหลายต่อหลายคนเลยที่ได้มีการเข้ามาชื่นชมในรอบ Preliminary ในชุดราตรีของวีนานั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดเลยทางด้านของวีนาปวีนาซิงห์เธอก็แอบสปอยชุดราตรีในรอบไฟนอลแล้วโอ้โหงานนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ
บอกทีมสระบุรีทุกคนว่าแม่ แม่รู้ไหมว่า background เป็นสีอะไร แล้วพอเห็นสีชุดใช่ปะขนลุกขึ้นไปอีก อย่างกับแบบว่า อย่างกับแบบเบิ่งรู้สี background มาก วันนี้สวย peak มาก เดี๋ยวรอดูชุด final อยากได้ชุดใหม่อะ อีก3 วันไม่เป็นไร เดี๋ยวจ้างดีไซเนอร์ตัดใหม่ รอเลย ตัดอยู่แล้วนะคะ มีอยู่แล้ว คุยกันตั้งแต่เดือนเมษา มารอชมกันว่าผลงาน ในระยะเวลาเมษามีเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา5 เดือน จะเป็นยังไง ชุดราตรี5 เดือน กับชุดราตรี3 วัน มาลองลุ้นกันนะคะ บอกเลยว่า confirm ที่เดียวเลยว่าจะใส่ final ไม่เปลี่ยนใจด้วย ให้ทุกคนรอดูนะวัน final นะ นะคะ เพราะว่าเขาตั้งใจทำให้มากๆเลย แล้ววีนาก็อยากใส่มาก